1 2 3โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านที่รับท่านชมเกม Roblox ครับซึ่งอยู่กับ Retail Tycoon นี่เองครับซึ่ง เราอันนี้เราไม่ต่อ EP 5 กันนะครับอันนี้เราจะทำคลิปพิเศษก็คือ คลิปการสอนนะครับ ซึ่งมีคนคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมสอน เกี่ยวกับ การจ้างพนักงานสั่งของนะครับ ก็ เปิดคลิปมาผมก็อยู่ที่หน้าห้อง พนักงานสั่งของเลยนะครับผม เดี๋ยวมาเข้ากันดูนะว่าจะเป็นยังไงนี่พนักงานสั่งของก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ สังเกตเลยว่ามีการนั่งเล่นบล็อกเด้งอยู่นะครับไม่รู้เอาเงินบริษัทที่ไหนมาจ่ายนะครับ นี่ฮะ อีกคนก็พอๆกัน นั่งเล่นบล็อกเด้งกันอยู่
Oh no!
นะครับผมแต่ก็ไม่ใช่หรอกนะครับ แต่ความจริงคือเขาเอาเงินของเราเนี่ยไปซื้อของสั่งสต็อกของอะไรแทนผมอะไรประมาณนั้นนะครับ
Wow.
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ Manager เมนูอันสุดท้ายนี่เลย ซึ่งกดไปที่ Worker แล้วก็ Manager นะครับ ซึ่งการที่จ้าง Work Manager เนี่ย ก็อาจจะต้องใช้เงินก้อนหนึ่งอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวจะไปที่ อีกร้านหนึ่งของผมกันแล้วกันนะเป็นร้านแบบ ที่ผมศึกษาตอนแรกก่อนทำ EP 1 ไป โอเคครับก็ตอนนี้ ผมก็อยู่ใน ร้านที่ผมทดลองทำก่อนทำคลิป EP 1 นะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้ครับ นี่ สังเกตจาก พวกอาหารกระป๋องพวกอาหารแช่แข็งนี้โบเบหมดเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เวลาที่ จะไปจ้างพนักงาน ที่ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย เดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องจ้างไอ้อะไรนะ ไอ้พนักงาน restock ของสักคนก่อน เพราะว่าเอาไปใช้ตอนที่แบบเราจะได้ไม่ต้องมา restock เองนะครับ แล้วก็ ไปที่หมวดสร้างตรงนี้ แล้วก็ไปที่ อันนี้ครับ แล้วก็นี่อันนี้ครับ ที่โต๊ะคอมพิวเตอร์อันนี้ ราคาอยู่ที่ 3,000 บาทครับ
Wow.
ก็จะเป็นประมาณนี้ นะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้โต๊ะคอม ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีพนักงานที่จะสั่งสต็อกเราให้ ปกติแล้ว ตอนที่ยังไม่มีพนักงาน manager เนี่ยผมก็ต้อง restock เองอ้าว ผมจะต้องซื้อของเอง restock เองอะไรประมาณนั้นนะครับ แบบประมาณแบบ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็เอาลืมไปผมไม่มีไอ้อะไรนะ ผมยังไม่กดอันนี้ครับแล้วก็ปึ๊บประมาณนี้แล้วก็ พนักงาน restock ของก็จะใส่ประมาณนี้ ครับ แล้วก็ ก่อนที่จะจ้างพนักงานสั่งของเนี่ย ก่อนอื่นเลย เราจะต้องมีเงินก้อนหนึ่งก่อนประมาณสักประมาณอย่างน้อย 10,000 บาทนะครับ เอาไว้ใช้หมุนเวียนนะครับเพราะว่าพนักงาน manager เนี่ย มันจะสั่งของเนี่ยก็สั่ง Shopee Lazada นะครับ นี่ถ้าใครไม่พอใจหน้าก็เปลี่ยนได้นะครับ โอเค ก่อนที่จะจ้างพนักงาน manager เนี่ยก่อนอื่นเราต้องมีเงินสักก้อนก่อนนะครับ สักประมาณ 10,000-20,000 เพราะว่า มันจะสั่งของจะสั่ง Shopee เลยนะ
Oh no!
โอเคเดี๋ยวผมจะมาสั่ง จ้างพนักงานคนนี้กันไป ปึ๊บแล้วก็ ซึ่งก็แรกๆก็จะเสียตังค์เยอะหน่อย ปึ๊บ นี่ เสียตั้งหลายพันเลยนะ จาก 19,000 เหลือ 17,000 นี่แรกๆก็จะเสียตังค์แบบนี้แหละครับ แต่ข้อดีก็คือ ช่วยสนองความขี้เกียจผมเองนะครับ ที่ตอนนี้ 14,000 แล้ว แรกๆก็จะ มันก็จะแบบ เสียตังค์เยอะแบบนี้นะ แล้วก็รออีกหน่อยก็ เดี๋ยวมันก็จะเสถียรเองนะครับ ก็ความ การใช้เวลาก็ มันก็ขึ้นอยู่กับ ของที่เราขายมันเยอะไหมนะ ของที่เราขายมันเยอะหรือเปล่าถ้าเกิด การใช้เวลาในการหมุนเวียนนะฮะมันขึ้นอยู่กับของที่เราขายมันจะเยอะหรือเปล่านะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ ตอนแรกๆก็จะเสียตังค์แบบเยอะมาก เพราะว่าเพื่อให้ของสต็อกเต็มแบบนี้นะครับ เพื่อให้ของสต็อกเต็มแบบนี้นะครับ
Wow!
ก็จะเป็นประมาณนี้ตอนนี้ก็ จากเหลือ 12,000 ก็ขึ้นมา 13,000 แล้ว นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ 13,000 แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมตัด ไปที่มันแบบ เริ่มเสถียรแล้วครับ ไปครับตอนนี้ มันก็เริ่มพอเสถียรอยู่บ้างนะครับ ถึงจะมีการลดตังค์มาเรื่อยๆแต่ก็ได้พอได้กำไรอยู่ตอนหลังๆนะครับ นี่ ก็ได้ประมาณอยู่ที่ 13,000 14,000 แล้วนะ ขึ้นอยู่กับของที่เราขายด้วย ว่าเราได้เท่าไหร่นะ นี่ตอนนี้ก็ 14,000 แล้วนะ แรกๆก็ น่าจะเสียตั้งหลายพันอยู่ นะ เสียตั้งแบบ หลายพันอยู่ แต่หลังๆเนี่ย ของเต็มแล้วเพราะว่าที่เสียหลายพันเพราะว่า เขาจะสั่งซื้อพวกแบบ พวกสต็อกของอะไรเงี้ยให้เต็มก่อน ไม่ได้เอาเงินไป เอาไป จ่ายค่าบล็อกเด้งนะ เขาจะเอาเงินเราไป ซื้อพวก สต็อกเรานะฮะ นี่เพื่อเอาของเต็มแบบนี้นะครับนี่ เพื่อของเต็มแบบนี้โดยที่เราไม่ต้องมาคอยซื้อของไม่ต้องมาคอย restock ไม่ต้องมาแบบ เสกรถมาปุ๊บแล้วก็ ไปที่ Loading นะฮะ ไม่ต้องเสียเวลาเลยนะครับ
Wow.
แต่ต้องแลกด้วยความที่แบบแรกๆจะเสียตังค์เยอะหน่อย แต่หลังๆเนี่ย รอดครับ หลังๆเนี่ย ก็ได้กำไรอยู่นะ นี่ตอนนี้ก็ประมาณ 14,000 14,000 แล้วนะ จากตอนแรกที่เหลือตั้ง 12,000 ตอนนี้ก็ 14,000 แล้ว หรือถ้าเราช็อกตังเนี่ยเราก็สามารถไล่พนักงานออกได้ ถ้าเกิดเราช็อกตัง เพราะว่ามันจะสั่งของเรื่อยๆ สมมุติถ้าเกิดผมช็อกตังนี่ก็สามารถไล่ออกแบบนี้ได้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจ้างใหม่ให้ปึ๊บ โอเคจ้างใหม่ ก็จะเป็นประมาณนี้ แบบถ้าช็อกตังก็แบบสามารถไล่พนักงานคนนั้นออกได้นะครับโอเค ก็มีเพียงเท่านี้ครับ อันนี้เป็นการสอนครั้งแรกของผมเองนะครับ อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมาก
Oh no!
ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับ ถ้ามีมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะครับตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ บาย